กราบสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ ขณะนี้กำลังลงมือครับ เร่งมือตั้งเวทีครับพี่น้อง สวัสดีครับ
พี่เฉลียว ย่างช้าแข็ง
ย่างคนขึ้นภูเขาเลย
ย่างสง่าผ่าเผย
เจ้ากับหาแนวเปรียบเทียบไปเนาะ ย่างก็เปรียบเทียบนี่แหม
ช่วงนี้คอนวอยสาวน้อยเริ่มมีอาการแปลกๆไปเบิดแล้วเด้ อีหลีช่วงเริ่มมีอาการแปลกๆไปเบิดแล้ว เริ่มจะบ่แม่นเต็มร้อยแล้วตอนนี้
ขาก็เป็นล่าเป็นน้อยไปแล้ว
มื้อนี้เฮาพยายามอัพคลิปให้ชมเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถึงสัญญาณเน็ตบ่มีแต่เฮากะมีพื้นที่ที่สิอาศัยได้ครับมื้อนี้ ฮะ เนี่ย <laughs> นั่นล่ะเพราะผมย่างผมเกือบลืมเนี่ยผมย่างเข้าไปห้องน้ำไหมย่างเข้าไปห้องน้ำผมเข้าไวไฟเด้งขึ้นปึ้มเอ้าเออว่ะเคยมาเสื่อมต่ออยู่นี่ว่ะ
ทำมาจะได้ก็เต็ม
แม่นครับ
แต่ช่วงนี้มันได้อยู่
เออของผมบ่ได้แล้ว ทู่บ่ได้แล้วของผม อีหยังอีหยังเดินไปอีหยังตำตึง พี่ย่างออกไปพี่ย่างออกไปหอดกับหอดเลยนั่นน่ะ ทางนี้มันไกลกว่านี่แหละถ้าสิไปแม่น้ำโขง ฮะ เอากะเจ้าบอกว่าสิไปแม่น้ำโขง โอ้ บอส เคลียร์เฮา เริ่มบ่พอใจแล้ว <laughs> อะเออแม่น ลุยลุยเฮาบ่พอใจแล้ว โอ้ยเพิ่นถามว่าองค์ตื้อใครตัวเพิ่นถามแม่น้ำโขง พระเจ้าองค์ตื้อนะครับพระเจ้าองค์ตื้ออยู่ทางใดก็สิบอกว่าทางพี่
บ่แม่นอยู่ฝั่งลาวหรือ
เจ้าอะตื้อแท้ตอนนี้เดี๋ยวก็ตื้อ
ผมเตือผมเป็นคนเตืออยู่แล้วถ้าได้มากไปผมเตืออยู่แล้ว ปวดเอว
เอาล่ะ
มาแย่งอาชีพกันเอาของเดี๋ยวเอง บ่ได้บ่ได้โอ้ยมาดันขึ้นเลยดันขึ้นเลยโอ้ยบ่ได้บ่ได้
หมูแรงครับหมูแรงเดี๋ยวจะเข้าไป ขอพร แล้วงานนี่แหละ
สิไปขอวางได้ล่ะ
ฮะ
ขอวางได้
พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อพู้นแหล้วเนาะ
ข่อยมาเทื่อนึงมากับพญวีปีก่อนพุ่นล่ะ เขาบ่ได้ไปมาขอพงขอพรเลยเด้
ขอเมียอย่างเดียว
แต่ว่าแล่นมาแล่นมาแล่นมาแล่นกายทางเลี้ยวอยู่นี่
ขอเมียดิ
โอ้ย ตัวอะไร
<laughs>
แล่นกายทางเลี้ยว
ฮะ
เลี้ยว
เฮ้ยยังก็สิขอเมียหน่อยหาคนเฮ้อไอ้ใช่เอาแล้วเด้อสาธุมาเบิ่งคลิปนี้นะแม่เนาะ <laughs>
ผมโสดอยู่ผู้เดียว
ทำบุญเน่โดนแล้วบ่ได้ไปทำบุญเฮาไปวัดบ่ได้ไปทำบุญ
ไป
เสร็จภารกิจก็จะเดินทางเข้าไปกราบไหว้ครับ
เรื่องสิบ่ได้อ่อนบ่อยู่บ่
มื้อแลงเบนบ่มาติ
มันเนี่ย แล้วก็ออกตะเวนไปธุระไปทุก ในตัวมันยังมีผู้เปลี่ยนผู้นั้นน่ะเนาะ
เนี่ยครับ
จำสิผู้กัน
<laughs> เดี๋ยวจักหน่อยครับพี่น้อง เสร็จภารกิจ มื้อนี้ก็ พยายามครับพยายาม ถ่าย ให้พี่น้องได้รับชมกันเรื่อยๆครับ เพราะว่ามื้อนี้ นอกจาก เน็ตบอลบ่ค่อยดีครับแต่ว่ามื้อนี้มี ทาง Wi-Fi มีหยังให้ใช้ ก็จะพยายามถ่ายพยายามอัพให้พี่น้องได้รับชมกันไปเรื่อยๆครับนี่ครับตอนนี้ขึ้นด้านข้างแล้วนะครับเดี๋ยวบอลก็จะเริ่มตั้งก็จะเริ่มลุยแต่เว้นครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้จะบ่าย 3แล้วครับ ว่าสิแล้วก็ ประมาณ5 โมง 5 โมง6 โมงครับ ก็สิ บ่แน่ครับมีเวลาก็สิถ่ายรัวๆอัพรัวๆไปเลยครับ แต่ก่อนอื่นก็หลังจากเสร็จงานแล้วบอลก็จะพา เขาไป ไหว้พระขอพรนะครับอาจจะ มาถ่ายให้พี่น้องได้รับชมแต่ว่าอัพบ่ได้ก็จะมาอัพรัวๆเทื่อเดียวเลยคือจังที่บอลเฮ็ดว่างหันนี่ ประมาณ15 นาที20 นาทีครับ นี่หลังจากเสร็จแล้วบอลก็จะย่างไปอัพให้พี่น้องได้รับชมเลย ก่อนที่จะมา ลุย เร่งงานลุยงานต่อครับ พื้นที่นี่กว้างยาวกว้างขวางดีครับยาวไปฮอดพุ่นครับ ก็ ค่อยนะครับ พื้นที่ค่อนข้างสูงเลยครับ เวทีเฮาอยู่จุดที่สูงเลยนะครับ ก็จะค่อยลงไปพุ่น เพราะว่าถ้าตั้งด้านพุ่นขึ้นมา ถ้าตั้งด้านฝั่งพุ่นขึ้นมานี่ สวยงามเลยครับ เพิ่นจะได้นั่งชมแล้วก็ค่อยขึ้นมาเรื่อยๆครับ แต่ว่าฝั่งพุ่นเป็นประตูทางเข้าครับ ฝั่งพุ่นกับทางเข้า เป็นพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อฝั่งพุ่น เป็นประตูทางเข้านำนะทางนี้ก็เป็นประตูทางเข้านำครับ ก็เลยต้องตั้งหันเวทีไปหันเวทีไปทางพระเจ้าใหญ่ครับ มื้อนี้บอลจะเร่งเต็มที่ครับ ตั้งให้เร็วที่สุดครับ บอลจะหาคลิปอัพคลิปให้พี่น้องได้รับชมหลายๆคลิปเลยครับ เมื่อวานนี้ เวลาจันจอแห้งครับ เฮ็ดบ่ได้ตั้งก็ตั้ง บอลทั้งตั้งทั้งลากสายเมื่อวานใช้เวลา3ชั่วโมงครับตั้งแต่บ่าย3จนฮอดบ่าย3กว่าๆนะครับจนฮอด6โมง เนี่ยพอบอลตั้งขั้นของบอลแล้ว ตั้งแล้วเลยเด้อครับ แล้วก็ย้ายไปตั้งอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งของพ่อติง ไปตั้งขั้นนั้นปุ๊บกลับมาครับ มาลากสายลากหยังลากเสร็จปุ๊บ ก็เลยมาเช็ค ขาเช็คหยังทั้งสองฝั่งเลย ฟ้าขาฝั่งเนี่ยเบี้ยวครับ บิดหักเข้ามาข้างในครับ ก็เลย ให้ทีมงานมาซอยครับ ยกขึ้นแล้วก็ตีดันเข้าไปครับ จั่งได้สั่นบิดบักแห้งเลยครับ คล้ายๆว่า มื่นใบอ้อยครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ